สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้นะครับ เช้ามื้อนี้นะครับพา เอฟ ซี มาเบิ่งนาบัวสีชมพูนาบัวสีขาวนะครับผม อ่าบัวชัดนะครับเบิ่งครับผม งาม ครับ ไม่ ประดับประดาสวยงามมากดูนี่ครับ สัตตบงกชนะครับผม สัตตบุตรสีขาวนะครับ สัตตบงกชสีชมพูตระกูลฉัตรนะครับเขาเรียกกันอย่างนี้นะครับผม นะฮะสวยมาก เห็นไหมครับ อยู่นี่ก็ซ่อนอยู่นะเนี่ย ก็ซ่อนอยู่ในนี้ นี่ โอ้ย เนี่ยสวย อยู่ในใบเลยนะครับ สร้างความสุข ซื้อความสุขให้ตัวเองครับ สามารถซูมดูได้เลยนะครับผม สวยๆทั้งนั้นครับ นี่ฮะ โอเคครับผมนำความสวยงามของดอกบัวยามเช้ามาให้ชมกันครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม